อ่ะแล้วตรงนี้ครับผมผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะโฟกัสซี
ที่จะ
จี จี เฮ้ยมาแปลกนะ
นี้ถ้าเกิดว่า
ซี จี จี ตอนนี้ลงที่โพชินกครับผมผู้ชมครับปกติจะโดดเกาะแก้วนะครับแต่รอบนี้โดดเป็นโพชินกครับผม นะฮะ
นะครับผมกลับมาชมต่อพวกเราต่อนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมา smooth smooth อีกครั้งหนึ่งนะมาดูหนุ่มหล่อเหมือนเดิม
เออ ใช่ครับผมนี่คือสาม
ขั้นเทพเว็บซื้อขายดีเกมออนไลน์และบัตรเติมเกมมากมายอีกทั้งมีบริการเติมเพชรในเกม Free Fire และเกมอื่นๆบอกเลยเว็บนี้เว็บเดียวจบลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ stream สดทุกวันที่เพจ NagsTV นะครับชิปหายนะครับแล้วโอ้โหไกลนั้นน็อกรันได้ก่อนเลยครับ
จีแล้วนะโตโตเตะกันตรงนี้
เซอร์ฮะ
โอ้โหเปิดแล้วล่วงไปก่อนนะตรงนี้แล้วเซอร์น็อกดาวน์ไปฮะแล้วกายนะผมเป็นแกนหน้า
แล้วน็อกได้คืนด้วยหมัดหรือเปล่าแบ็กชิป โอ้เสีย first blood แล้วครับ
มาได้อีกฮะ
เกมนี้ไม่ลงสำหรับโพชินกครับ
มาแล้วครับผมจะยังไงตรงนี้หลบหลังกล่องแล้ว
จัมเปอร์ไม่มีปืนแล้วได้หนึ่ง kill จากแบ็กชิปครับ
รอดได้อีกนานไหมฮะมาแล้วได้แล้วโดด
แล้วโดดรูดสวยครับผมเอาครับแบ็กชิป
มาแล้ว นี่เอ็มบีศูนย์เขาฮะ
เหลือจัมเปอร์จัมเปอร์ไม่มีปืนจัมเปอร์ไม่มีปืนครับ
พอที่จะได้อยู่ฮะตรงนี้
โอ้พีชิปตอนได้ดีจริงนะจังหวะเมื่อกี้
จัมเปอร์ไม่มีปืนครับคุณผู้ชมครับแล้วจะขับรถขับรถเอาให้ได้จัมเปอร์
เนี่ย แต่ว่าเสียพิกเซอร์ไปครับ
เอาให้ได้ครับ
ในเจนไป
สวยรถพังไม่มีปืนครับแล้วสวยครับเดชบูครับผมนะน็อกอีกหนึ่งครับ
โอ้โหแล้วล่วงไปแล้วแล้วระเบิดจากนั้นด้วยฮะตอนนี้เดชบู
เหลือแค่กายนะแต่กายนะมีสกาครับต้องคอกันดีๆครับต้องคุยกันดีๆครับคุณผู้ชมฮะ
พยายามที่จะล่ากายนะแล้วฮะดูเหมือนว่ากายนะจะขึ้นมาแค่บนแล้วนะตอนนี้
เปิดมาเดือดครับ ซี จี จี เกมนี้ครับ
แต่เอกนี้บอกเลยว่าตอนนี้คือน่าจะรอดยากแล้วจีจีล้อมอย่างนี้แล้ว
แล้วเอาเลยครับต้องเก็บปืนพันยาแล้วขึ้นไปทีเดียวผมว่าได้
เปิดไปตรงนี้โคนันนะจะเจ็บเหมือนกันนะตรงนี้
นักเอาเลยฮะ
ผมว่าได้ผมว่าได้ครับคุณผู้ชม
นะเป็นแบบที่เราคุ้นเคยตรงนี้
มาถึงถือว่าเปิดได้สวยครับสำหรับซี
ผมจัมเปอร์นี่
จีจีของเราครับตอนนี้ได้มาสองคิวนะ
ตายแล้ว
อยู่ด้านบนแล้ว
ได้มาสองคิวแล้วก็น่าจะเก็บคิวได้ครับผมนะเพราะว่าน็อกครับผมนี่ครับ
น่าจะ
เหลือแค่สี่สิบสี่เท่านั้นครับ
สวยงามครับสามคิวแล้วตอนนี้สามคะแนนเพียวๆฮะ
ระเบิด เออฮะ
อีกหนึ่งที่มี เอฟ ซี เยอะมากๆทีมนี้พยายามไล่จี้ทางด้านของกายนะอยู่ฮะรู้มุมอยู่แล้วตัวของโคนันนะ
เดดบูใช่ไหมเดดบูใช่ไหม
อุ้ยเดชบูครับผมยังไงฮะเนี่ย
เฮ้ย
เอา ดับเบิลยู เอ็ม ของเขา
เฮ้ยมาเฉยครับเดชบูครับไม่ใช่เดชบูครับขออภัยผมขอโทษนะ
ว่ายังไงนะในการลงมาเจอกันใน
เดชบูครับ
Factory แล้วแบบใส่กันแบบนี้ตั้งแต่ช่วงต้นนะ
แล้วเป็นสี่คิวคุณผู้ชมครับเสียทางด้านของ ซี จี จี รันไปแต่ได้ทั้งตี้ครับ เอ ดับเบิลยู ครับสวยงามตอนแรกผมเห็นน็อกหนึ่งอ่ะโอ้โหแบบใจแบบ ใจผมคือไปแล้วอ่ะ แล้วเด็กครูสแกนน็อกอิลูมิเนตแล้วครับผมเอาแล้วครับเกมนี้แล้วเสียงเกมมีปัญหาครับผมตอนนี้ฮะ เสียงเกมเสียงคนพากย์ตอนนี้เบาจัดๆครับ
ใจห้าสิบห้าสิบเลยนะในจังหวะที่ลงมาแล้วไม่ได้ปืนแบบนี้ฮะ
แล้วตรงนี้คุณผู้ชมครับน็อกยิงบูได้ครับ
ลูมิเนตฮะ จากทางด้านของ ฮะ
ล่วงไปแล้วฮะด้านของหิงบัว ไม่แน่ใจว่าโดนใครยิงมาฮะน่าจะเพื่อนน่าจะปล่อยไหลตายไปเลยฮะ
เอาแล้วครับ น่าจะได้ชัวร์ๆครับเพราะว่าตรงนี้ไม่มีสำหรับอิลูมิเนตนะน่าจะมาสเกลครับ
กีฬานะ มาตรงนี้
แล้วนี่ครับเดอะครูสเรียบร้อยครับได้ kill มาเรียบร้อยครับเป็นหนึ่ง kill ของเดอะครูสครับ
นะฮะเกม
ตอนนี้มาครับคุณผู้ชมครับสำหรับทางด้านของเซเวียสปอร์ตครับตอนนี้เซเวียอันดับที่สิบเอ็ดต้องเอาหน่อยครับผมนะเซเวียสปอร์ตครับแชมป์รายการล่าสุดของเราครับ
ด้วยนะ
ฟอร์มได้ดีขึ้นไหมฮะ
นะผมสำหรับเซเวียนะฮะคุณผู้ชมฮะ
มันสามารถเติมกำลังใจ
อ่าผมไปดูใน YouTube เพิ่งได้แข่งใช่ครับเพิ่งได้แข่งครับผม
ใช่แล้วนั่นเองฮะ
เพิ่งได้แข่งไม่ได้แข่งครับ
ด้วยนะครับกับที่ที่
ยังทันไหมผมคิดว่าไม่ทันเลยครับการที่จะทำให้คนกลับมาสองแสนห้าเนี่ยไม่ได้แล้วเพราะว่าระบบปัญหามันเยอะเหลือเกินเป็นผมผมก็ไม่อยากดูถ้าไม่ติดว่าผมทำ reaction เป็นผมผมก็ไม่อยากดูแล้วแบบการแข่งที่มันมีปัญหาเยอะขนาดเนี้ย
ไปเขากลับมา
คือปัญหาทุกเกมสามเกมคือโดนปัญหาทุกเกมเลยนะ ผมว่าทุกคนที่ดูอยู่ตอนเนี้ยครับผมนะหรือว่าดูย้อนหลังนะผมว่าต้องมีเซ็งบ้างแหละ
อ่า
ผมยังเซ็งเลยคุณผู้ชม
เรียบร้อยเลยฆ่าไปเลย
นะฮะ
มาเจอพอดีด้วยครับจังหวะที่เพื่อนเนี่ยฟรีลันนิ่งไปกันหมด
เสียงเบามากใช่ครับเป็นที่ระบบนะเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบาเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบาเป็นที่เขานะ
ด้วยครับในเรื่องของจำนวนคน
มาดูในนี้สนิทอ่าสนุกขอบคุณมากครับสนิทอะไรวะ
แล้วตรงนี้
ทีนี้ก็ชิวๆฮะ
นะครับฟรีดอมสปอร์ตครับผมนะอยู่ทางด้านของเกาะแก้วครับฟรีดอมตอนนี้อันดับที่เจ็ดนะครับผมนะไล่หลังมาอยู่ครับสำหรับถือว่าเป็นอีกทีมที่ผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะพลิกกันได้เพราะว่าแปดแต้มนะครับฟรีดอมแปดแต้มปิ่นโตแปดแต้ม ซี จี จี เนี่ยแปดแต้มแต้มเท่ากันแต่ตอนนี้ ซี จี จี ได้มาสี่
แต่อย่างที่ผม
นะผมได้มาสี่แต้มน่าจะโดดกลับขึ้นมาอยู่ใน top เจ็ดหรือ top หกได้อยู่
แล้วเข้าไปรอเลย
นะครับตอนนี้ณปัจจุบันที่ไม่รวมเกมนี้ครับ ซี จี จี อยู่อันดับที่เก้า
แคมป์ก่อน
ซึ่งคะแนนเจ็ด แปด เก้าเนี่ยเท่ากันอยู่ที่แปดคะแนน
ใช่
นะครับ
แต่เอาจริงก็ต้องระวัง
ตรงนี้ครับ Wisdom ครับทีมหัวตารางครับผมตอนนี้สามสิบสี่คะแนนครับ
เยอะๆนี่ก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันนะถึงจะเป็น
อันนี้เกมที่สามครับคุณผู้ชมเกมที่สามฮะ ดีมบูแข่งรอบไหนครับดีมบูผมไม่แน่ใจว่าจะลงหรือเปล่าเพราะว่าเห็น ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดแบบอยู่ในงานอยู่
สูงตรง
แต่ไม่ได้แบบเป็นมุมมองของนักแข่งไงเป็นแบบไลฟ์แบบเห็นเพื่อนแข่งอะไรเงี้ย
ตัวของ
นึกออกไหม
ที่อยู่ในเนินสูงกันหมดเลยฮะ
แล้วดูทางด้านของ
แล้วนี่ครับคุณผู้ชมครับ
ขึ้นไปบนพีคหรือเปล่าอันนี้เหมือน move ออกมา
นะครับต้องดูครับคุณผู้ชมครับ map นี้มันค่อนข้างเล็กนิดหนึ่งนะวิ่งไปตรงไหนก็น่าจะเจอครับ
snipe ด้วยฮะหลายทีมเนี่ยมักจะหยิบกันมาคนสองคนเลย
นี่ครับเซเวียแยกเล่น สองสอง ครับบูมก้อนกับแคสเปอร์ครับแพทริกกับเดอะครูซนะครับ ตรงนี้ครับแล้วใส่มาเป็นชุดนักบอลครับผม มีเรียกได้ว่าเป็นยูนิฟอร์มนะฮะคุณผู้ชมฮะเป็นยูนิฟอร์มครับเสื้อสีขาวอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาตั้งแต่ผมเห็นมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเลย
ครับผม
ซึ่งมันไม่ค่อยมีผลอะไรกับเขามากนะเพราะว่าเขาค่อนข้างมีทักษะส่วน
ดีมบูลงรอบไหนผมไม่ทราบครับอันนี้ผมไม่ทราบ
เร็วมากครับ
จะให้ผมทักไปหาดีมันก็กระไรอยู่นะ อ๋อกดผิดกดผิดกดผิด
เข้าซ้อนทัน
ให้ผมทักไปหาดีมดีมลงปะเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็กระไรกระไรอยู่นะเรายังไม่อยากไปรบกวนเขาเผื่อเขาแบบเครียดเครียดอยู่อะไรครับคุณผู้ชม
กี่ว่าไว้เนี่ย
เดี๋ยวรอดีมอันนี้เสร็จแล้วกัน และตรงนี้ครับเดอะครูซครับผมนำทีมโดย
ลงมาจากพีค
เฮ้ย
เจอกับทาง
ชิปหายแล้ว ซี จี จี เหลือสามคนแล้วยังไงเดชบู
กันเลยเหลือแค่สามสิบเจ็ดเท่านั้น
ชิปหายแล้วครับเหลือแบ็คชิปคนเดียวครับ
เก็บไปได้ฮะ
อู้เจอใครไม่เจอเจอทางด้านของเซเวียนสปอร์ตซึ่งเขาแบบ
ตอนนี้สถานการณ์
งัดโหด
จังหวะตะกี้เขาไวมากคุณ
แม่น
โอ้โห
โอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมครับนี่เพิ่งเกมสามครับผมนะจบอันดับที่สิบเอ็ดสำหรับ ซี จี จี ครับ อย่างน้อยมีสี่คะแนนครับผม โอ้โห
เต็มหัว
นัดเดียวแน่นอนนะเรา
แล้วนี่ครับผมนะอี เอ็กซ์ พีครับผมนะน็อกบูม
ทางด้านของ
ที เอช อีกแล้วครับผมนะพะโลโดนเก็บไปครับ
โอ้โหแล้วนี่ฮะหลังจากที่ทางด้านของเซเวียลงไปแบบนี้ฮะ
โดนตัดอีกแล้วครับ
มาแล้วครับผม เค โอจีแต่ว่าตอนนี้แทนได้เห็นทางด้านของอยู่ด้านหน้า
พี่ดีมบอกจะลงห้าหกเจ็ดโอเคครับแล้วตรงนี้ครับผมเคโอ จี ครับโอซาก้าครับ
เพชรไปหน่อยนึงนะตรงนี้
โอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดไล่หลังอยู่ตรงนี้เรียกเพื่อนมาแอล
โอ้เค โอ จีแกถือว่าแต้มเยอะนะฮะ
เอ็กซ์ คุงรวมถึงทางด้านของเกมบู
โอ้โหหมดตี้ไวมากครับ ซี จี จี ครับ
นี่คือ
โอ้โหแล้วเหลือสามคนแล้วโดนยิงฟรีครับไม่แปลกครับไม่แปลก
นะในบริเวณใกล้เคียง
บ้านมุมนี้ก่อนนะบ้านมุมนี้ค่อนข้างที่จะมีหลายจุดในการสังเกตอยู่แล้วด้วย
ต้องรอดูครับผมนะพี่ดีมบอกว่าถ้าพี่ดีมจะลงนะครับต้องรอดูความเปลี่ยนแปลงแล้วตรงนี้ครับอุ้ย
ครับผม โอ้โหเรียกว่าคนเดียวเก็บไปสามแล้วอะ
แล้วเรียบร้อยนี่ครับผู้ชมครับไปซิลคิวมาครับผมนะตรงนั้นจะมีทางด้านของอิลูมิเนตอยู่ครับ
ตรงนี้ครับผมเกิดศึกสงคราม
ห้าคิวของเซเวียครับมานะครับผมนะ
ใช่ครับสีแดงที่หมายเลขสอง
พักนานไม่หน่อยเครื่องดับครับตอนนี้เครื่องติดแล้วครับสำหรับเซเวียสปอร์ตครับด้านบนซ้ายมีทางด้านของอิ
ด้านหน้าฟรีดอมมา
เห็นแล้วฮะแต่
ลูมิเนตครับผมนะตรงนี้ครับผมนะมีฟรีดอมและ
เปิดไปนิดนึงเหมือนกัน
ตัวที่เหลือจริงๆนะสำหรับในเกมนี้อิลูมิเนตที่กลับมาจากทางด้านของเคฟทาร์ยิงมาจากด้านบนโดนหัว
มีทางด้านของเซเวียสปอร์ตครับ อิลูมิเนตยิงฟรีตรงนี้ครับแล้วโดนหัวแพทริกแกน็อกไปแล้วครับแล้วโดนเก็บทันทีเลยครับผม
และ และลูมิเนตได้พื้นที่ได้ดีสุดๆนะยิงกดแบบเป็นมือที่สามล่วงกันไปรัวๆเลย
แล้วเดครูสแกน็อกโมโม่ได้ครับ
เกือบเสียแคสเปอร์ฮะอีธานโดนซ้ำมาด้าน
เหลือแค่ฮาร์ดี้คนสุดท้ายครับผมนะสำหรับฟรีดอมครับเดครูสแกจะงัดสองต่อหนึ่งหรือเปล่าครับ
เน็ตนะ
ยังไงอะฮาร์ดี้ฮะตอนนี้ขอไป
ต้องดูครับแล้วชุบขึ้นมาได้ครับผมนะเดครูสแกปาแล้วเปิดไปไม่โดนครับแกวิ่งเข้าบ้านแอลไปเลยครับ
จริงนะเวลาใครยิงกันมักจะมาเป็นมือที่สามในเรื่องของการ
อิลูมิเนตเหลือสองคนแต่ได้มาสอง kill แล้วแกยิงน็อกใส่ฮาร์ดี้หรือเปล่า
เนี่ยโจนายโดนแบบ นิดหนึ่งฮะตรงนี้เหมือนบ้านไทยโผล่นิดนึงฮะโอ้ยสองคนก็เอาอะคุณ
เหมือนโดนแค่แบบถากๆครับสำหรับโจ้นะครับ
หนุ่มน้อยคนนี้ฮะ
คนที่ได้ kill นี่คือตายไปแล้วครับผมนะสำหรับอีธานครับ
อยู่อะใกล้เจอกันอยู่ใกล้ๆเองก็ถือว่าพยายามชิงเข้าวงกันอยู่อะ
ต้องน่าจะถอนเอาอันดับก่อนครับแล้วนี่ครับผมนะเซเวียตอนนี้เสียแพทริกไปครับ
เร็วนะพี่พิกกี้
ขอบคุณสิบห้าดวงครับผมขอบคุณครับดีมูลงเกมห้าหกเจ็ดครับ
ค่อนข้างจะดัง
เห็นบอกอย่างนั้นครับ
พีคเมื่อสักครู่นะเห็นถึง
อืม
สามถึงสี่ ทีมเลยนะครับที่
ใช่ครับผม
พยายามดันเข้ามากัน
เดอะครูซครับ
ครับ
จะเอาหรือเปล่าครับตอนนี้เหมือนถอนนะครับสำหรับทางด้านของอิลูมิเนตครับเพราะเหลือสองคนนะครับ
ว่าหลายๆทีม มาเนี่ยเหมือนจะค่อยๆขยับ
ซี จี จี หมดตี้ไปเลยครับจบอันดับที่สิบเอ็ดไปครับผมขอบคุณยี่สิบดวงขอบคุณครับ
มาเจอกันในจุดที่กำลังพยายามเข้าวงกันแหละ
แปดพันแล้วฮะ แปดพันแล้ว
แล้วก็มาจ้าเอกกันตรงนี้ฟรีดอมขยับไม่ได้ฮะเช่นเดียวกับทางด้านของเดอะคูนะรอจุดตรงนี้อยู่น่าจะรู้ตำแหน่งนะ
ใช่ครับ แล้วแกวิ่งถอนมาแกพยายามวิ่งเช็คว่าเฮ้ยมีคนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ
จะเล่นหรือเปล่าเนี่ยรอ
ใจว่าเขา
แต่คือไปหมดแล้วครับผมนะสำหรับอิลูมิเนตคือไปแล้วครับ
เคยอยู่ด้าน
แกพยายามเช็คแล้วแกจะเข้าไปชาร์จไว้เพราะว่าวิ่งไปตรงๆไม่ได้จะโดนยิงจากด้านบนครับ
จากแผนที่ใน minimap ของเรา
แล้วบุมก็ทำไมวิ่งอย่างนี้ฮะนึกว่าหลุดฮะ
เจ็ดอยู่เลยนะสถานการณ์ตอนนี้เองก็เสียหายไปเยอะแล้วฮะ
อืม
สิบสี่คนเลยทีเดียวฮะ
จะยัง
ตรงนี้แคสเปอร์ครับ
เซเวียเสียแพทริกไปแค่คนเดียวเท่านั้นแต่เก็บ
โหแล้วแกยังอยู่ที่เดิมครับผมนะสำหรับ Freedom Esport ครับแกยังคงเนียนตรงนี้ครับ
ในจังหวะเมื่อสักครู่นี้ทางด้าน
โอ้แล้วปิ่นโตแกอยู่โรงไฟฟ้าคุณผู้ชมครับปิ่นโตไม่ต้องงัดกับใครเช่นเดียวกับวิสดอมครับวิสดอมครับผมนะตัวนี้หัวตารางครับผมนะอยู่ฝั่งแฟคทอรี่ครับกำลังวิ่งเข้าโรงงานนะครับ
ใช่
เกมนี้เกมที่สามครับเกมที่สาม
หลายที่อยู่จุดกึ่งกลางกันหมดเลยนะจะไป
อีโวสตอนนี้อยู่ทางด้านของโพชินกนะครับผมโพชินกครับ
แต่อิลูมิเนต ไวเหมือนกันนะ
แล้ววงบีบมาตรงนี้โอ้โหวงบีบผีครับ
ย้ายจากโคตันโตฮะ ตี้เลยฮะไปอยู่ทางด้านของ
ที่อยู่ตรงนั้นคือ เค โอ จี อยู่ตรงบ้านโรงพยาบาลครับ
แล้วตรง
น่าจะเป็นที่ที่ได้เปรียบที่สุดครับผมนะในวงตอนนี้ครับ
ทีมแล้วฮะ
วิซอฟตรงนี้ยังไม่บวกกับใครครับวิ่งเอาอันดับนะครับอี
ตรงบริเวณพีนี่ตอนนี้คือค่อนข้างจะ
เอ็กซ์ พีโดนน็อกดาวน์ครับผมโดนน็อกดาวน์ยังไงผมไม่ทราบฮะ
นิกกี้ไปน็อกดาวน์ฮะ
นิกกี้ น็อกดาวน์จากอะไรที่ผมไม่ทราบนะ
น่าจะโดนในเรื่องของระเบิดลงมาหรือเปล่าอะ
ใช่ครับแต่ว่า
ไม่แบบปาระเบิดโดนตัวเองหรือเปล่า
ทางอ่า minimap เนี่ยเห็นเป็นทางด้านของ red zone อยู่ด้วยนะ
เขาอยู่จุดกึ่งกลาง
อ๋อโดน red zone หรือเปล่า
ตอนนี้ฮะ
โดน red zone เปล่า
ยาวๆเลยฮะพี่
ไอ้ไก่สวัสดี
สบายแล้วครับตอนนี้
ไม่ใช่
เข้าจุดแล้วก็ปะทะงัดจุดตัวเอง
มีแข่งวันไหนวันนี้วันเดียวครับวันนี้เจ็ดเกมจบครับชนะได้สองล้านครับรางวัลรวมห้าล้านครับวันนี้
ไปนี่ คอยแบบยังไงแบบผ่อนลงไปหรือเปล่า
ซี จี จบอันดับสิบเอ็ดครับได้มาสี่คิวฮะ
มัน เกมนี้จะเป็นเกมตัดสินแล้ว
แล้วนี่ครับผมวิ่งขวาครับผมสำหรับปิ่นโตเกมมิ่งครับตรงนั้นมีเดอะครูซยังอยู่ครับฮาร์ดี้ยังอยู่ตรงนั้นครับสำหรับฟรีดอมแล้วก็อีโวสครับผมนะโพชินกครับผมมุมซ้ายเป็นทางด้านของ อี เอ็กซ์ พี ครับ แล้วบูม ที เอช กับทางด้านของ เค โอ จี งัดกันหรือเปล่าครับคุณผู้ชมตรงนี้
ฟังแล้วขนลุกเลยนะ
หรือว่าจะอยู่บ้านโรงเรียนอ่าโรงเรียนกับโรงพยาบาลหรือเปล่าครับ
จังหวะนี้ เราเองก็ถือว่ายังทำผลงานได้ดีอยู่ฮะแล้วก็เป็น
นี่ครับขอบคุณสิบดวงครับผมขอบคุณครับตอนเย็นไม่เล่นแล้วครับตอนเย็นพี่ซัน
อันดับหนึ่งของตารางด้วยจากการผ่านมาสามเกมฮะสถานการณ์ในเกมตอนนี้ยังคุมเชิงกันอยู่ฮะหลายๆทีมนะเล่นในเรื่องของความรัดกุมมากๆฮะ
stream นี้เสร็จพี่ซันน่าจะพักแล้ว วันนี้นานครับวันนี้ stream นานครับ ไม่น่าไหวฮะ
เดอะคูดเหมือนยังยังไม่ปล่อยฟรีดอมเลยนะ
อืม
พยายามที่จะเช็คตลอดนะในการ reset ใหม่ให้บูมท็อป
แต่คือแกเหมือนแกยังไม่กล้าที่จะไปชิดเว้ยเพราะว่าเหมือนแกคิดว่ายังมีลูมิเนตอยู่ครับผมนะข้างบนนะตรงหินนะพยายามแบบเช็คหินว่ายัง
ก็รวมถึงทางด้านของเพื่อนเนี่ย ไปก่อนเสียแพทริกไป เสียเหมือนกันนะ
เขาพยายามที่จะ
มีคนอยู่ไหมอะไรเงี้ย
ฟรีดอมให้ได้นะแต่ก็
แล้วนี่ครับเดอะครูซแกจะวิ่งไปเช็คเลยครับ
ที่อาจจะอยู่ทางด้านบนเหมือนกัน
เพราะตอนแรกที่แกวิ่งไปแกโดนยิงครับแต่อิลูมิเนตเนี่ยแก
หมดเลยฮะ
move มาตรงบ้านกลางตรง peak นี่เลยครับ
โอ้ย ลูมิเนตเสียอีธานไปฮะในการ trade ในการแลกกับตัวของแพทริกนะส่วนยิงบูเองเป็นคนที่วิ่งกลับด้วยฮะในจังหวะ
นะครับผม เกมนี้เกมสามฮะ
ใช่ครับผม
ที่จะ rotate ไปทางด้านของเคปทาวน์อะ
เลยโดนทางด้านของเซเวียเก็บไปสาม
นะครับสามสิบสี่คนครับสำหรับเกมนี้ครับ
ตอนนี้ ไม่เบื่อ
ไม้เมากัน
ไม้เมากันอยู่แล้วนะตาม
ยกเว้น
บูมจี
ล่ากันตลอด
เอชครับผมนะตรงนี้เหลือสามคนนะครับ
เรียนให้แป๊บนึง
อ๋อโอเคโอเค
ได้เปรียบเนี่ยยังมี EVOS ครับที่ยังเหลือครบสี่
ค่อนข้างจะประชับ
เคโอจี ที่ยังเหลือครบสี่ครับ
ตรงนี้ห้าตีด้วยกัน
แล้วผมนะ Wisdom เนี่ยหัวตารางก็ยังอยู่ครบสี่นะครับคุณผู้ชมครับต้องดูกันยาวๆฮะ
วงมาจุดเด่นด้วยซ้ำไปฮะ คิดว่ามีโอกาสไหมฮะบิกกี้
มีครับสูง
อันนี้เกมสามครับ
โอกาสสูงเลย
แล้วนี่ครับคุณผู้ชมครับวงอย่างนี้ครับ
ถ้ามาแนวนี้คุณกิตคิดว่า
โอ้โหยังไม่ต้องปะทะใครครับยังแบบยังห่างกันเยอะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้มองว่าทางด้านของ
ที่หนึ่งที่สองที่สามรางวัลอะไรบ้างครับผมรู้แค่ที่หนึ่งครับสองล้านบาท
แล้วก็
คือของบ้านใหญ่นะ
ครับ
ใช่ครับ
ที่สองที่สามผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ
จะเป็นบ้านใหญ่ที่
ผมไม่รู้ว่าแต่ละทีมได้รางวัลเท่าไหร่กันบ้างครับแต่คือที่หนึ่งคือสองล้านเพียวๆ
อืม
อีกสามล้านผมไม่รู้ว่าแบ่งจ่ายอะไรยังไงนะ
แบบ คิวได้แบบง่ายๆเลย
ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
แน่นอนอาจจะต้องเสียในการจ่ายไอวอลในการเข้าพื้นที่มาเรื่อยๆแหละฮะเสียทรัพยากร
มีรางวัลอันดับไหมครับ
ได้ก่อนก็มา
ผมคิดว่าน่าจะมีครับหนึ่งสองสามน่าจะมีแหละเพราะว่ารางวัลรวมห้าล้านอย่างที่บอกรางวัลรวมนะ
วงที่สองฮะ ตามล่าฮะโดยที่ทุกคนพยายามที่จะ rotate เข้ามาฮะต่าง
ไม่ใช่รายอ่ารายการล่าสุดที่แบบได้แค่ที่หนึ่งอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ
เลยทุกคนก็พยายามที่จะแอบนะฮะ ยึดจุดที่สามารถมีจุดกำบังได้อะ
ใช่ครับผมตอนนี้คือแต่ละทีมนี่พยายามที่จะซ่อนกันอยู่แล้วเหมือนว่าจะมี
ดูการเล่นครับแล้ว เค แอล จี มี วี เอส เอส ครับผม
ไอ้ดอกเทียมนะลงมาด้วยนะ
แล้ววงครับกำลังจะบีบมาต้องดูต้องดูอีกวงหนึ่งอ่ะอาจจะบีบลงมาหาเดอะครูซก็ได้เลยเว้ยทุกคน
นี่ครับมาบังก่อน
ใช่ครับ
หรือจะบีบไปหาอิลูมิเนตครับหรือว่าจะอยู่ตรงกลาง
หรือเปล่า
ต้องดูครับวงแล้วนี่ครับอ้าวบีบลงมาหาทางด้านของเซเว่นสปอร์ตครับ
เวียก็ได้เปรียบดีครับเพราะอยู่ค่อนข้างที่จะ
เอาแล้วครับวงถือว่าค่อนข้างสวยครับอยู่ในบ้านตรงนั้นครับ
เออโดนทำงานเลยคือโดนเปิดตำแหน่งทันทีตรงนี้
แล้วตรงนี้มีประเด็นเอาแล้วครับผมนะเหลือสองคนใช่ไหมแล้วโดนน็อกครับฮาร์ดี้น็อกได้คืนครับแล้วไม่ไหวครับเพราะว่ามีสองคนครับ
เก้าเก้าอะเปิดลูกสองก่อนแล้วโดน โดนต้องหาที่ครับเก็บไปเรียบร้อยครับผม
ฟีดอมมาจบ
ไม่ไหวครับจบอันดับสิบไปฮะฟรีดอมฮะ
ไปเลยฮะ
โดน trade คืนแต่ซ้ำไม่ได้ครับผมนะเป็นทางด้านของปิโตเกมมิ่งครับผมนะมาเก็บงานไปได้ครับ
แล้วสองคิวในเกมนี้
สอง kill ครับผมนะเป็นของทางด้านของเคนครับผมนะเคนพันนะกับนิวเยียคนละ
กลับมาโดนนะ
kill ไปฮะ
เองอะตรงนี้
แข่งวันนี้วันเดียวฮะวันนี้วันเดียวเจ็ดเกม
รวมเหมือนกันนะ
โหเรียกว่ารัวสุดๆนะผมตอนนี้เก้าทีมสามสิบสองคน
แข่งเจ็ดแข่งวันเดียวอ่ะรางวัลห้าล้านอ่ะคิดดูแล้วกันทุกคน
แหมค่อนข้างที่จะเล็กนะพี่วิกินะ
นะครับผมว่าทุกคนไปเป็นนักแข่งดีกว่านะนะครับ
ประชากรก็ยัง
ถ้าเงินจะหนาขนาดนี้ครับแล้วตรงนี้ครับอิลูมิเนตต้อง move เข้าวงนิดเดียวครับแล้วด้านล่างเนี่ยมีดีลอง เอ็ม จี ครับ
เดินเข้าวงแบบ
แล้วแกเปิดก่อนเลยครับผมนะสำหรับโจ้นะครับ
บอกเลย
สองคนเปิดสี่ฮะ
ว่ากลางไอวอลไม่ทันนี่ผมว่าน่าจะน็อกไป
โอ้โห สองคนเปิดสี่ครับแล้วต้องวิ่งกลับมาก่อนครับ
เมื่อกี้ ถ้าเก็บไปได้มีโอกาสได้
โอ้แกไม่กลัวเลยฮะคุณผู้ชมฮะ
นั่นเองฮะ
ตอนนี้พี่เชียร์ทีมอะไรพี่ชันเชียร์ ซี จี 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 ครับแต่จบไปแล้วแล้ววิซอมเซเลบแกนน็อกคาราเมลแล้วเก็บออกจากเกมไปเลยครับ
ทางด้าน
ซ้ำปุ๊บตรงนี้แล้วก็จัดไปหนึ่งคิวเลย
เอาครับวิซอมหัวตารางก็เริ่มจะหือจะอือบ้างเลยครับ
ไม่ตื่นแน่นอนนะ
เข้าวงกันแล้วฮะอิลูมิเนตเหลือสองฮะส่วน
เก้าทีมสุดท้ายครับคุณผู้ชม
ใกล้เลยฮะบีบมาใกล้ๆทางด้านของพีครับ
บ้าน L อยู่ได้ครับผมนะบ้าน L บ้านไม้อยู่ได้ครับเพราะว่านี่ครับเราบูมทีเอสเนี่ยอยู่ตรงบ้านโรงพยาบาลครับ
อิลูมิเนตนะ
อยู่ตรงนี้เนียนๆไปได้ครับแล้ววิสตอมแกโดนรับครับผมเอาครับยูลักกี้ครับยูลักกี้ยังไงครับผม
เองฮะคือ
ด้านซ้ายเนี่ยเหมือนเห็นสองคนครับผมนะด้านขวาเหมือนมี อี โวส หรือเปล่าครับตีที่เก้าครับ
ในเรื่องของไทม์ไลน์การ
เหมือนจะวิ่งไปชนกับ อี โวส หรือเปล่าสำหรับวิสตอมครับ
วงด้วยฮะตรงของวิสดอม ยัง
เอเลนแกต้องเข้าวงแล้วแกขับรถสปอร์ตอย่างนี้ทีมที่เก้ารู้แน่นอนว่ามีคนตรงนี้ครับ
ครบอยู่นะตอนนี้สมาชิกทีมยังครบอยู่ครับผม
ที่เก้าครับเป็นตี้ของใครเป็น อี โวส e Sport ครับ
ใช่นะอีโวสฮะ
ใช่ครับผมน่าจะเข้าไปปะทะกับอี
เอาละครับคุณผู้ชมครับผมบอกเลยว่าทีมหัวตารางงัดกันอย่างนี้มันแน่นอนครับ
เลยฮะวิ่งเข้าวงแบบสบายๆฮะ
เราวิ่งมาแบบเงา
แล้วนี่ครับแกเปิดไปก่อนครับ อี โวส ลุกครับ
แทบขาดนะเกงในแทบขาด
อุ้ย
โดนเข้าไปนี่คือแบบบอกเลยว่าหลังเกือบขาดนะ
โอ้โหจุ้งเลยฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งร้อยหกสิบห้า damage ครับ เอ ดับเบิลยู ฮะ แล้วเนี่ยผมนะอ้าวฮังกรีแกน็อกนิกกี้ได้เหมือนกันครับผมสำหรับบูมเทียสแล้วแกเก็บนิกกี้ออกจากเกมครับเหมือนบูมเทียสเนี่ยจะเหลือคนเดียวนะ เหมือนจะเหลือคนเดียวฮะ
มาสิบเก้าด้วย
ตรงนี้ครับผมนะปินโตเกมมิ่งจะมางัดกับทางด้านของซีเวแล้วบูมก็แกน็อกนิวเยียได้ครับ
ทางด้านของนิวเยียไป ไปได้อะ
สามครับผมตรงนี้ครับบูมก๊อตครับตอนนี้เจ็ด kill ของเซเวียครับอย่างนี้อันดับพุ่งแน่นอนคุณ
บอกเลยว่า position ตรงนี้ได้เปรียบสุดๆนะในการ โตฮะ
เดินดีด้วยฮะแล้วก็
ผู้ชม
เออ
ตัดสินใจได้ดีใน
เพื่อเผื่อจะดีดมา top ห้าเนี่ยคุณผู้ชมต้องรอดูนะ
โหจะรอดหรือเปล่าเนี่ยปิ่นโตจะขึ้นมานี่ อาจจะโดนเก็บได้
ใช่ครับแล้วแกไปไหนไม่ได้ครับปิ่นโตแกแบบ position แกไม่ได้อยู่ในวงแล้วโอซาก้าเจ็ดเจ็ดน็อกลูฟี่ครับ
ผมจะดากุนอฟไปเก็บลูฟี่มาได้
อย่างนี้เหลือคนเดียวหรือเปล่าครับสำหรับทางด้านของอิลูมิเนตนะฮะ
สถานการณ์ที่ลำบากตรงนี้เควินนะ
ซี จี จี จบอันดับที่สิบเอ็ดไปแล้วครับแล้วเควินแกน็อกได้แล้วเรียบร้อยครับ อี เอ็ก พี ไม่ไหวครับผมจบอันดับที่เก้าไปครับ
อยู่อยู่กันเป็นแบบเพื่อนบ้านเลยตรงนี้
แล้วตรงนี้หลังมาหรือยังหรืออะไรยังไงเซเวียตอนนี้อันดับที่สิบเอ็ดครับผมเซเวียยังไม่มานะเพิ่งมาเกมนี้แหละเหมือนเพิ่งแบบเครื่องติดเกมนี้ครับแต่เกมนี้คือยิงไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับเซเวีย คือดีดขึ้นมา top ห้า top หกเลยแล้วอิลูเมตไม่ไหวครับผมนะเรียบร้อยครับจบอันดับที่แปดไปฮะ วงเจ็บนะคุณผู้ชมครับแล้วตรงนี้ครับเจอกับ อี โว ครับแกตัดขายวนแล้วบูมก้อนครับบูมก้อนแกยิงตรงนี้ครับแล้วยังไงแกซิลคิวมาครับผมนะสำหรับเซเลบครับ
ตรงนี้บอกเลยว่า
แล้วตรงนั้นมียัดกันทั้งหมดนะสำหรับ เค โอ จี ครับผม แล้วบูมก้อนไม่ไหวปินโตจบอันดับที่เจ็ดครับผมคุณผู้ชมฮะโดนดีลอง เอ็ม จี เก็บจากด้านบนครับและบูมเทียจบอันดับที่หกครับผมนะ ไม่ไหวเหมือนกันครับผมคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหบอกเลย
แล้ว อี วอส แกจบอันดับที่ห้าตามไปเลยครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหโดนเซเวียครับผมนะที่เหลือกันตรงนั้นหนึ่งคนหรือสองคนครับเก็บไป
ไปทางด้านของโอซาก้าฮะ
เหลือสี่ทีมสุดท้ายครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เออบอกแล้วว่านี่ฮะสายเลือดญี่ปุ่นนะตรงนี้
เอาเลยครับเซเวียเกมนี้มาครับแล้วเดอะคูสแกนน็อกสาคูได้เอาคืนเหมือนกันครับ
ผมเก็บปูผมอยู่
เค โอ จี ตรงนี้แล้วเดอะคูสแกนเก็บงานไปเลยครับคุณผู้ชมเหลือสิบเอ็ดคนสุดท้ายครับสี่ทีมสุดท้ายครับคุณผู้ชมตรงนี้ฮะ เหลือ เค โอ จี ครับครบตี้ครับวิสตอมน่าจะครบหรือเปล่าหรือสามคนที่ผมไม่ทราบเลยฮะเซเวียที่ยังอยู่แล้วก็ทางด้านของอ่าดีลอง เอ็ม จี นะครับผมนะสี่ทีมสุดท้ายครับ
สเปรย์ไปผมจะดูว่ายังไงจะล่วง
นี่ครับวิสตอมแกห้า kill ครับตรงนี้มีโดนชาร์จตรงนี้ฮะ เราไม่น่าไหวครับเหลือแค่ปีเตอร์คนเดียวครับผมนะโดน เค โอ จี ชาร์จแล้ว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เรียบร้อยครับ
ตรงนี้
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ของ เค โอ จี ช็อตนี้ทำให้ kill เด้งขึ้นมาสิบ kill ฮะ โอ้แล้วที่รอ เอ็ม จี ไม่ไหวครับผมนะยอมแตกวงไปครับเป็น หนึ่ง หนึ่ง ครับผมนะหนึ่งต่อหนึ่งทีมครับสองต่อสี่ครับผมนะสองต่อสี่แล้วเหมือนจะไม่รอดแน่นอนครับ เค โอ จี แชมป์ไม่ยากแล้ว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ฮะ
ปิดฉากไป
สิบสอง kill สำหรับ เค โอ จี ครับผมนะอย่างนี้ขึ้น top หนึ่งแน่นอนสำหรับ เค โอ จี ฮะ เอาเรื่องฮะ top หนึ่งไม่ไปไหนครับขึ้นหัวตารางครับผมนะเสียดาย ผมเสียดาย เนี่ยผมนะโอ้โห ซี จี ที จี เราตัดกับทางด้านของเซเวียทุกคนเอ้ย นี่ครับผมนะทำให้จบแต่มี kill สี่ kill ทำให้ ซี จี ที จี เนี่ยได้ทั้งหมด สิบสอง คะแนนครับผมนะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ อาจจะอยู่ที่เดิมหรืออาจจะแบบเด้งขึ้นมาสักอันดับหนึ่งหรือเปล่า ต้องรอดูครับหรือว่าจะตกลงไปครับผมนะต้องรอติดตามเชียร์กันต่อไปนะครับสำหรับ ซี จี ที จี ครับผมนะยังไงก็แสดงความดีใจแสดงความยินดีกับทางด้านของ เค แอล จี ครับตอนนี้สลับกันขึ้นมาเป็นหัวตารางครับผมนะสำหรับวิสตอมก็น่าจะ drop ไปเป็นอันดับที่สองมาครับผมตอนนี้ครับผมสำหรับตารางคะแนนหลังจากจบเกมที่สามครับ ซี จี ที จี ครับผมนะอันดับที่สิบนะครับผมอันดับที่หนึ่งครับนี่ฮะผมบอกไปแล้วนะผมนะสำหรับ เค แอล จี ครับโอ้โหแต้ม ห้าสิบห้าคะแนนคุณผู้ชมครับอันดับที่สองเนี่ยเป็น Wisdom Esport ครับสี่สิบห้าคะแนนห่างกันสิบคะแนนนะครับอันดับสามยังคงเป็น EVOS Esport ครับผมนะยังคงไม่ไปไหนวะ EVOS ครับสามสิบห้าคะแนนครับอันดับที่สี่ครับผมนะยังคงเป็น Illuminate เหมือนกันสามสิบคะแนนครับอันดับที่ห้าครับผมนะเป็นเซเวียอ่าเซเวียโดดมาจากอันดับที่สิบเอ็ด เด้งขึ้นมาเยอะมากครับผมนะตอนนี้อันดับที่ห้าครับผม อันดับที่หกครับผมนะเป็นทางด้านของ Boom ที เอช ครับผมนะอันดับที่เจ็ดเป็น Delta X ครับอันดับที่แปดเป็น Pito Gaming Pito Gaming เนี่ยสิบสามคะแนนครับอันดับที่เก้าเป็น D-Long เอ็ม จี ครับสิบสองคะแนนอันดับที่สิบเป็น ซี จี ที จี ครับผมนะสิบสองคะแนนเช่นเดียวกันครับอันดับสิบเอ็ดครับผมนะเป็น Freedom Sport เก้าคะแนนแล้วก็อันดับที่สองเป็น อี เอ็กซ์ พี Esport แปดคะแนนครับ